แยกคำเป็นคำตาย เอ้ยไม่ต้องมัวทำนาย เอ้ยเพราะว่าคำเป็นคำตายเราดูที่ตัวสะกดยังไง เอ้ยตัวสะกดเรียนมา เอ้ยทั้งหมดแปดมาตรา เอ้ยจำว่านมยวงกบฏถ้าจำไม่ได้เอากระดาษมา เอ้ยเอากระดาษมาจด เอ้ยเขียนลงไปให้หมด เอ้ยนมยวงกบดเขียนว่านมยวงกบฏ เอ้ยคำเป็นต้องนมยวง เอ้ยสะกดด้วยนมยวง เอ้ยสะกดด้วยนมยวงต้องเป็นคำเป็นชัวชัวเอ้ยคำตายต้องเป็นกบฏ เอ้ยจำไม่ได้ให้จด เอ้ยสะกดด้วยกบดเราก็จัดเป็นคำตายทั้งหมด เอ้ยอย่างเช่นคำว่ากิน เอ้ยอย่างเช่นคำว่าชิม เอ้ยกินชิมนอมอสะกดอยู่ในนมยวงคำเป็นจริงๆ เอ้ยอย่างเช่นคำว่าหลบ เอ้ยอย่างเช่นคำว่าตด เอ้ยหลบตดบอดอสะกดอยู่ในกบฏคำตายทั้งหมด เอ้ยไม่มีตัวสะกดแง่ดูที่เสียงสระแทนเสียงสั้นก็คือคำตายเสียงยาวคำเป็นโอ้ยง่ายอย่างแรง เอ้ยอย่างเช่นคำว่าปลา เอ้ยก็คือสระอา เอ้ยอาสระเสียงยาวปลาเป็นคำเป็นโอ้โหง่ายจัง เอ้ยอย่างเช่นคำว่ากะปิ เอ้ยกะปิสระอะอิ เออะอิเสียงสั้นดูสิดังนั้นกะปิคำตายนะสิ เอ้ยข้อยกเว้นจำเอา เอ้ยถ้าเจออำไอไอเอา เอ้แม้เป็นสระเสียงสั้นแต่เป็นคำเป็นจำไว้นะเรา เอ้อย่างเช่นคำว่าเสา เอ้อย่างเช่นคำว่าเหงา เอ้อยู่ในอำไอไอเอาตอบเลยคำเป็นจะเก่งไม่เบา เอ้